ดรแจ็คบอกเลยนะกางเกงช้างใช่ไหม
ครับ ใช่
กำลังฮิตเป็นที่นิยมอย่างที่บอกเลยว่ามันเป็นกระแสเหมือนกันนะ
ครับ
เราได้ยินตอนนี้นอกจากกางเกงช้าง
ครับ
ถัดจากกางเกงช้างมาก็จะเป็นกางเกงแมวสีสวัสดิ์กางเกงแมวโคราชถูกไหม่
อา ใช
แล้วตอนนี้มากกว่านั้นเนี่ยเยอะแยะแต่ละจังหวัดมีกางเกงของตัวเองหมดเลยนะมี
ครับ อา ครับ ลพบุรีมีกางเกงอะไรครับ?
กางเกงกางเกงลายลิง <laughs> อย่าบอกว่ากางเกงลิง
ลายลิงเดี๋ยวเรียกกางเกงลิงเฉย ๆอา
อ่าอ่าบ้านผมนะขอนแก่นนะ
ครับ
ไดโนเสาร์เดินดงตอนแรกก็งงเหมือนกันไดโนเสาร์ธรรมดาก็ได้มาทำไมต้องไดโนเสาร์เดินดงเดินดงคือเดินในป่า
อืม ครับ อา เป็นไงครับ?
ก็ก็สวยดี
ก็เป็นลายไดโนเสาร์
ใช่เป็นลายไดโนเสาร์สัตว์ประจำจังหวัดขอนแก่นคำขวัญก็มีไดโนเสาร์ด้วยเนี่ยนะแล้วมีกางเกงลายปลาแรด
อืม ครับ อืม อา
ที่อุทัยธานีคือตอนนี้ต้องบอกเลยว่าแต่ละจังหวัดก็พยายามในการที่จะทำกางเกงออกมาเป็นลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดของตัวเองเนี่ย
อืม ครับ อืม
มีคนหนึ่งนะที่กำลังจะทำ
ครับ
เมื่อวานคุยกันแล้วเขาบอกตั้งใจเป็นเรื่องเป็นราวมากหนึ่งในผู้ประกาศของเรา
ครับ ใครครับ?
คุณกรองแก้ว
เป็นกางเกงอะไรดีครับ?
กางเกงเธอมีสวนใช่ไหมมีสวนผลไม้สวนทุเรียนสวนมังคุด
อาสวนทุเรียนสวนผลไม้อา
จะทำเป็นกางเกงรูปลายทุเรียนเอามาไว้แจกสำหรับใครที่สั่งผลไม้จากสวนภาวาของเธอ
อืม อา เดี๋ยวรอลุ้นกัน
พูดจริงจังมากนะแต่ผมจะรอดูเหมือนกันเพราะเป็นลูกค้าเหมือนกันเนี่ยเอ๊ะสุดท้ายเราสั่งไปแล้วเนี่ยจะได้กางเกงลายทุเรียนมังคุดของสวนกรองแก้วหรือเปล่านะก็ที่บอกไปคุยกันครับคือประเภทของกางเกงอย่างที่ก่อนหน้านี้เราห่วงว่าเอ๊ะมันมีทั้งในส่วนของผลิตในบ้านเรา
ครับ อืม ครับ อา ครับ
มีทั้งลักลอบขนมาตามช่องทางธรรมชาติในการมาจากเพื่อนบ้านที่จีนด้วยเนี่ยนะครับตกลงเราจดลิขสิทธิ์หรือยังเราจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับแต่วันนี้เลยลองไปสำรวจดูว่า
อืม ครับ
กระแสความนิยมยังฮิตอยู่เหมือนเดิมไหมแม้ว่าหลายจังหวัดจะมีหลายกางเกงออกมาทีมข่าวแล้วครับลงที่ตลาดโบเบนะครับก็พบว่ามีทั้งชาวต่างชาติและก็ชาวไทยเนี่ยเลือกซื้อกางเกงช้างกันอย่างต่อเนื่องทางร้านน่ะเขาฝากบอกด้วยนะบอกว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะครับควรจะจัดงานให้เป็นตลาดคนเดินโดยเฉพาะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งบรรยากาศการซื้อเสื้อผ้าโดยเฉพาะกางเกงช้างที่โบเบเช้านี้ครับคุณผู้ชมมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางเดินมาทางเดินทางมาเนี่ยนะครับแล้วก็เข้าร้านนั้นออกร้านนี้เลือกซื้อเลือกดูกันตลอดเวลานะครับแม่ค้าคนหนึ่งเขาบอกขายของที่เนี่ยมากว่าสามสิบปีแล้วเล่าแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกางเกงลายช้างเนี่ยมีมานานแล้วนะแต่เพิ่งมาได้รับความนิยมเมื่อปีที่แล้วทุกวันนี้ทั้งกางเกงทั้งเสื้อหรืออื่นๆที่มีลายช้างขายดีทั้งหมดโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลที่ผ่านมามักมีเพียงชาวต่างชาติที่สนใจปัจจุบันมีคนไทยมาซื้อหามากขึ้นส่วนใหญ่นอกจากสวมใส่เองแล้วนะครับชาวต่างชาติยังเอาซื้อกลับไปฝากที่บ้านของตัวเองด้วยไงกลายเป็นของฝากราคา
อืม
เริ่มเนี่ยตั้งแต่ ห้าสิบ บาทนะครับส่วนกางเกงนะ ห้าสิบ บาท ถ้าเป็นเสื้อเนี่ยจะเริ่มต้นประมาณ เก้าสิบ บาท ขึ้นอยู่กับขนาด ยืนยันนะว่าของไทยราคาไม่แพง เพราะของไทยงานดีมีคุณภาพ อันนี้ลายแมว อาจจะเป็นแมวโคราชถูกไหมแมว่สีสวาทต่างๆ
ใช
ที่บอกว่าของไทยคุณภาพดี คือเขามีการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าคือลองเทียบนะ
ครับ
ของถ้ามาจากจีนเนี่ยบางทีเนื้อผ้าอาจจะบางกว่า
ครับ
การเย็บตะเข็บต่างๆเนี่ยมันจะไม่หลายชั้นเหมือนกับของไทยไง
อืม ใช่และประเภทของผ้าเองความนุ่มของผ้าเขาบอกผ้าของไทยเนี่ยสัมผัส
ของไทย อืม ครับ
texture ของผ้าเนี่ยนุ่มกว่า ใส่สบายกว่านะฮะ
อ่า
การเย็บอย่างที่บอกว่า cutting อะไรต่างๆก็สวยกว่า แล้วก็แน่น ใส่แล้วเขาบอกไม่ขาดง่าย
แน่นใช่ไหม เป้าไม่ขาดใช่ไหม
ปกติกางเกงช้างนี่จะ sensitive พอสมควร
อ๋อเหรอฮะ
อ่า
อ่า เขาบอกว่าเวลาดูนะ ถ้าเป็นของไทยเนี่ย ช้างจะไม่มีกลับหัวไง
อา
ช้างจะเป็นช้างจะเป็นช้างธรรมดาเออลายเดียวกันทางเดียวกันเนี่ยถ้าเมื่อไหร่เท่าเนี่ย
ทางเดียวกันอา ครับ
สองสามตัวต่อมาแล้วตัวอีกตัวหนึ่งกลับหัวมาเนี่ย อันนี้อันนี้ไม่ใช่
อืม
Made in Thailand นะ
ไม่น่า
ลองฟังแม่ค้าดูครับ เรื่องของการซื้อขายกางเกงช้างครับ
ของเรา Make in Thailand ถ้าลูกค้ามาถามว่าเอาทำไมป้าขายแพงจัง ป้าไม่ได้ขายแพงนะลูก เพราะว่าของเราเป็นของไทย การตัดเย็บฝีมือของเรามันปาณีตกว่า แล้วทุกอย่าง แล้วเราก็ยังช่วยสนับสนุนคนไทยด้วยกัน ให้มีงานทำกระจายรายได้สู่ชนบทด้วย เราต้องช่วยกันสนับสนุนช่วยกันซื้อเขาโอเคเขาก็ซื้อ แล้วมันก็ไม่ได้ว่าแพงมากมายนะลูกแค่นี้นิดหน่อย ทางเพื่อนบ้านที่เขาเข้ามาเนี่ย มันถูกจริง เพราะว่าเขาซื้อจำนวนมากๆ แล้วช้างของเขานี่หัวกลับ แล้วเนื้อผ้าของเขามันต่างกับเรา เพราะว่าบางคนไม่รู้ แต่ถ้าป้ามาป้าจะบอกลูกค้าตลอด อธิบายให้ฟัง
อ่ะแม่ค้ายังฝากนะครับ บอกไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยว่า ควรนะจะอาศัยจังหวะที่กางเกงลายช้างได้รับความนิยมแบบนี้จัดเป็นงานเลยดีไหมเป็นงานถนนคนเดินสัปดาห์ละครั้ง
อา
จะเป็นช่วงศุกร์เสาร์หรือวันอาทิตย์ในเวลากลางคืน เพื่อให้บรรดาพ่อค้าแม่ขายเนี่ยนะครับได้ขายของได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้นด้วย ขณะที่ลูกค้าที่มาเลือกซื้อก็บอกนะครับ ซื้อกางเกงช้างอ่ะเพราะเป็นกางเกงที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในกระแสอยู่นะนำไปฝากลูกหลานอีกทั้งยังต้องการสนับสนุนสินค้าไทย เพราะเป็นของที่มีคุณภาพเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยที่มีมาอย่างยาวนาน